กวาดบ้านเหรออ้วน อ่ะ มันจะเอี่ยมไหมลูกเร็วๆขึ้นขยะแม่หกหมดแล้ว เอาทำยังไงทำยังไง กวาดยังไงเนี่ยเอาหก นี่ช่วยกวาดบ้านใช่ไหม เออกวาดบ้าน น้ำมนต์กวาดสักที เอา เอาเร็วๆเดี๋ยวแม่จะไปล้างห้องน้ำแล้วเร็วๆเดี๋ยวไปอยู่กับป้าทราย เดี๋ยวจะไปล้างห้องน้ำกับแม่โอ้สนุกอ้วนเลยแต่แม่ว่านะ เออเอากวาดบ้านเอาเก็บขยะเออเก่งจริงๆเอาตบมือตบมือตบมือ เออเอาไปทิ้งขยะนะ ขยะแม่หกเลอะเทอะหมดละอ้วนเอ้ย